เดี๋ยวก่อน
เขารอของกันเขาจะออกมาแบบพร้อมเพรียงกันดูเดี๋ยวบัตรมาเต็มเลย
มาทางนี้มาทางนี้ พ่อมาแล้ว ฝั่งนี้มาฝั่งนี้เขาชน ปล่อยทางนี้
หนึ่งสองสาม
ใส่เสื้อบอดี้สแลม
เขาเรียกรถมาแล้ว
บอดี้สแลม
ออกได้ออกได้ออกได้ ออกได้มาแล้ว โอเค เข้าเลยเดี๋ยวไม่ได้ หนึ่งสองสาม โอเคออกเลยออกเลยค่ะ
แอมจำได้เปล่า
และจำได้ไหมคนนี้มันดังบ่อย ทิ้งเพื่อนนะ
เข้าเลยค่ะใครเข้าเลยนะคะ
มารับ
เลยหนึ่งสองสามโอเคออกเสร็จแล้วออกเดี๋ยวน้องจะรีบไปนะ
เพราะว่ารถรอแล้ว
รีบนะหนึ่งสองสาม โอเครีบเลยค่ะได้เลยแรกไปแล้ว รอคนสุดท้าย ไม่ต้องเชิญไม่ต้องเชิญ
ดูหน้าดูหน้า
โอ้บอดี้สแลม
เออใช่ เข้าเลยค่ะหม่ำเท่งโหน่งจริงไหนบอกบอดี้สแลม ดูยังไงบอดี้สแลม
เห็นเขียนไหม เขียนไหม
บอดี้สแลมแต่เป็นหน้าหม่ำเท่งโหน่ง
เอาคิวเข้าคิว เข้าคิว
พี่ตุ้มมาถือให้มา
ตุ้มมา
พี่ตุ้มมาพี่ตุ้มมาพี่ตุ้มไปขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แม่บอกไม่ถ่ายหรอก
พี่ตุ้มเข้าค่ะ เร็ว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 
เห็นไหมมีคนได้ยินเหมือนเราด้วย ไม่ถ่ายรอบ น้ำปลาไม่ได้นอนเลยค่ะ กลัวไม่ทันเพื่อนเปลี่ยนชุดไม่ทัน
เป็นแฟชั่นไม่รู้จักกัน
นานๆจะเข้าเฟรมค่ะ
ผัดกันเข้าไป
รอ มาเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วลูกขอคู่กันผอ
ผอบอกซ่อม
อืม
เมื่อกี้ผอทาลิปสติกตั้งหลายรอบไปแล้ว
ปากไม่แดงแรงไม่มี
ใช่
ปากไม่แดงแรงไม่มี
พอแล้วอันจะมาทุกงานเราจะทาลิป
FC คนนี้
ขอ FC หนึ่งเดี๋ยว พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ทีละคนทีละคน
เชิญ
คนละกล้องหรือเปล่า
รถน้องมาแล้วนะคะ
รถน้องมาแล้วค่ะ
ค่ะน้องจะไปแล้วค่ะน้องไปแล้วนะคะ
กล้องนะคะเป็นกล้องนะคะ วิดีโอครับเอาวิดีโอใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เออนี่อีกคนนึง
ไปแล้วแม่เดี๋ยว
ครับ ที่งานนะครับ
รถมาแล้วขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะไป FC กลับไปอีก
ไปค่ะคุณอังคณาคะน้ำเริ่มคุณจะกินอีกไหมคะ
เออน้ำเรา
ไหม
จับคอมาผมให้แล้วยังเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยหัวเข่าขาดเลย
ว้า
หัวเข่าขาดเลย
ขาดไม่ได้ตุ้ม
อันมองเยอะไป
เก็บหัวค่ะ
อ้าวโบวี่โบวี่มาด้วยเลยจ้ะ
เอามาสองคนนะ
มาสองคนเนาะคิดทอดขอนแก่นเลยมาบ่อย
โอ้
ใช่คิดทอดมาพยักหน้าคิดทอดทุกคน มีเปล่าเพลงคิดทอดเลยเนี่ย มี คิดทอดทุกคน เอาดมยาดมนะ อันนี้แหละก็เดี๋ยวจะได้กินมันแก่ยาดมเนี่ย
จริงจังมากเลย แม่บอกคุณด้วยพี่บอกไม่ได้ห้ามขึ้น
ไม่ได้
คุณพ่อช่วยกันด้วย
เอากระเป๋าไป
ตอนนี้เรากำลังขนของไรอัลขึ้นเบอร์หนึ่ง ไรอัลหิวข้าวเปล่ากินข้าวยังหิวแล้วใช่ไหม
รถเราอยู่ข้างหน้าเขาค่ะ
วันนี้ร้องกี่เพลง อุ้ย11เพลงโอ้
แม่อย่าพลาดพิงคนอื่น
ไปแล้ว
ไปรถเรามาแล้ว
รถเรามาแล้วเราไม่
ตามขึ้นรถแล้ว
เราจะขึ้นรถเราเหมือนกันค่ะ รถ
ไปกับเราไปกับ
นี่แดนเซอร์ของแกนะคะ
ไปกับเอ๋นะคะกลับไปด้วยกันก็ได้
รถแดนเซอร์
ว่าไปกับเราก็ได้
ใคร วิทย์ไปกับเราได้เหรอ
ไปเลยไม่ต้องรอ
เดี๋ยวพี่วิทย์ไปกับเราก็ได้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันที่งานนะคะ โอเคค่ะ
เด็กๆขึ้นรถ นี่ไป ด้วยกันมา
ไปกับแม่แม่ ขอบคุณนะคะ ไปเดี๋ยวไปกับเราเลย เดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ไป
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้